มาถึงเรื่องนี้บ้าง เอานอกกระแสสักหน่อย คือมีประเด็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวเกาหลีใต้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ได้เปิดเผยผ่าน TikTok เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นศิลปินเซรามิก ออกแบบผลิตภัณฑ์ชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี เธออยู่ที่ LA แคลิฟอร์เนีย ข้อมูลพื้นฐานต้องขออนุญาตเพจ Poetry of Beach นะฮะ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตท่าน
ก่อนนี่ค่ะ
เพราะอาจได้ให้ข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญว่าเธอชื่อเอสเตอร์จอง ประเด็นปัญหาก็คือเธอไปฉีดสารกระตุ้นเสริมความงาม แล้วเกิดปัญหา นั่นก็คือเขาเรียกว่าการฉีดอะไรนะ skin booster
ใช่ค่ะ skin booster
มันเป็นหัตถการที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวและเติมสารอาหารให้ผิวใช่ไหม และปรากฏว่าพอฉีดที่ตาซ้าย
พอเธอ
ตาซ้ายมองไม่เห็นเลย หมอแจ้งว่าเกิดจากยาชา ต่อมาต้องเข้าห้องฉุกเฉิน และเธอก็สูญเสียการมองเห็น รักษาดวงตากับจักษุแพทย์ทำให้รู้ว่าหลอดเลือดแดงที่เลี้ยงจอประสาทตาด้านซ้ายมันอุดตัน หลอดเลือดแดงที่เลี้ยงจอประสาทด้านซ้ายอุดตัน จอประสาทตา จนจอประสาทตาอุดตันมองไม่เห็น แล้วเธอที่เธอโพสต์ในคลิปนี้ก็ระบุว่ามันเป็นการสูญเสียแบบถาวร เพตตี้เดี๋ยวให้ข้อมูลพื้นฐานใจเย็นสักนิดหนึ่ง ก็ปรากฏว่าดวงตาซ้ายไม่กลับมา เกรงว่าจะไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรมเพราะมันกระทบต่อหน้าที่การงาน นี่ฮะเอาไปดูคลิปไหม
I feel like talking about this makes it real, so I didn't want to do this, but I permanently lost my vision in my left eye after a skin treatment in Korea. I didn't get surgery, I didn't get filler, I got what I thought was a very harmless skin booster, a collagen stimulant called Juvelook Volume. And when the injector injected near my left side, I just couldn't see immediately. And I vocalized this many times. The thing is, the injector was a doctor I really trusted, so I wanted to trust them. They kept reassuring me that it was a side effect from local anesthesia. The next day, it felt the same. I went to the ER, but because I went in and got injected on a Friday, I just couldn't be seen. They were like, literally, if you need to remove your eye, we can see you, but for everything else, we can't. I ended up going to different ophthalmologists, and they later would confirm that I had blockages in the branch arteries of my eye. And these branch arteries feed oxygen to the retina. So there are parts of my retina that are now dead. For example, if I look at my husband, I can't see his face. It's like erased. It's not blurry. It's dead pixels on a screen. I can see the top of his hair and slightly above him, but anything I focus on, whenever I move my eye, it's like completely erased. And it has been so traumatic.
It's been a nightmare because, as you know, I'm a designer and I'm a ceramic artist, and my livelihood is based off of what I see. I don't know how, like, I'm not sure, like, what this new reality will look like. I arrived in Korea March 1st, and we're halfway through April, and I'm still here. I really want to go home, but for the past month we've been trying all these experimental treatments, holding on to a shred of hope that something would work, but nothing has worked because we missed that crucial golden hour. So I just want people to be aware that things like this could happen. I thank you for watching all the way through, and I'm just hoping that this never happens to you or your loved one.
เนี่ย
นายแพทย์ศิวดล เลิศพรภวิทย์ ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าคือมันเป็นเทคนิคจากการฉีด
คือเลือกสาร
และการเลือกสารกระตุ้นในตำแหน่งที่ผิด
อย่างเคสนี้ค่ะฉีดสารตามที่เธอบอกก็คือมันชื่อ Juvelook Volume ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเติมกระตุ้นคอลลาเจนแต่มันมีข้อห้ามคือห้ามฉีดรอบดวงตาเพราะว่าตัวสารมันมีความเข้มข้นและโมเลกุลมันขนาดใหญ่ค่ะ
ยังไง
ตามหลักแล้วสารตัวนี้ถ้าผสมดีโมเลกุลมันจะแตกละเอียดมันก็จะไม่เกิดการอุดตันใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ดังนั้นเคสนี้เหตุผลที่ทำให้ตาบอดก็คืออาจจะเกิดการผสมไม่ดี
อืม
ผสมสารอื่นเข้าไปในการฉีดเหมือนไปเพิ่มความหนืดให้สารกระตุ้น
อืม ครับ
แล้วก็ไปฉีดตรงใกล้ๆกับตาซ้ายมันก็เลยทำให้มีการอุดตันขึ้นในเส้นเลือดอันนี้คือคำอธิบายคลิปของเอสเธอร์ที่คุณผู้ชมได้ดูไปเนี่ยเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลยนะคะคนดูเป็นล้านๆคน
อืม คลิปแรกอืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากอะค่ะ
อืม
ทุกคนได้ฟังเรื่องนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ผ่านอะไรเงี้ยต้องตกใจ
ไม่ มันใกล้ตัวเหรอ
ใช่โดยเฉพาะสุภาพสตรีมันจะมีสารพวก
น้องมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิ
skin booster เนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อและมีหลากหลายตัวมากมายค่ะแต่ละตัวมันก็จะทำหน้าที่ที่ต่างกันไปอย่างบางตัวทำให้หน้าใสบางตัวเอาทำให้กระตุ้นคอลลาเจนบางตัวทำให้ผิวดูอุ้มน้ำ
อืมอืม เออ
บางอันผิวอิ่มฟูอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างพี่นี่ทำอะไรได้บ้าง พี่ไม่เคยฉีดเลยหรือไม่เคยบำรุง ทุกวันนี้ครีมนี่ไม่เคยใช้ ล้างหน้าที่เครื่องสำอางยังใช้สบู่อยู่เลย
ใช่ไปอยู่ใช้สบู่นะแต่ว่า
สบู่ฆ่าเชื้อด้วย
ผิวดีมากนะคะ
ความเชื่อผิดๆก็คือใช้สบู่ฆ่าเชื้อ แล้วจริงๆพี่เพิ่งมารู้ในเวลาต่อมาว่าเครื่องสำอาง มารู้ตอนอายุประมาณ58 ว่า
ค่ะ
พี่ยศขาเครื่องสำอางเนี่ยไอ้ทางนี้แหละ เขาต้องมี ชุบสำลีแล้วเช็ดออก
ใช่ค่ะมันต้องมีที่ล้าง
ไม่งั้นมันจะอุดตัน
แต่พี่ยุทธไม่เคยอุดตันเลยค่ะคุณผู้ชม
น้องรู้ได้ยังไงสิวพี่อาจจะหลบในก็ได้
ผิวดีมาก
ปรากฏว่าหน้านี่เหี่ยวย่นเลย ทุกวันนี้เนี่ยเพิ่งรู้ว่าฤทธิ์การกัดกร่อน พี่ควรจะต้องทำอะไร ไม่อันนี้เป็นความรู้น้องบอกเขารู้กันทั้งแวดวงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเกี่ยวกับสาวๆสาวๆกับคุณหมอทั่วไป
หนุ่มๆก็เยอะสมัยนี้น้องรู้หรือเปล่าว่าในธุรกิจนี้หนุ่มๆบางทีทำเยอะกว่า
ใช่หนุ่มๆด้วย อ่ะจริง
บางทีพี่บังเอิญพี่ไม่ใช่หนุ่มๆอย่าคิดอย่างอื่นผมเป็นแก่ๆยังไงมันยังไงต่อสิ
ค่ะก็คือเป็น ก็คือเป็นเรื่องปกตินั่นแหละค่ะของคนเจนนี้ใช่ไหมที่เราต้องไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายซึ่งเธอบอกว่าของเธอนี่มันไม่ใช่ฟิลเลอร์นะคะ
อืม อืม เออ อืม
มันไม่ใช่โบท็อกซ์แต่มันคือสารอย่างที่บอกอ่ะเป็นเขาเรียกเป็นกลุ่ม skin booster อะค่ะ
อืมคือยังไง
ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือ
คือเธออยู่ที่อเมริกาถูกไหม
แล้วก็มาเที่ยวที่เกาหลีค่ะ
ไปเที่ยวเกาหลีไปฉีดที่เกาหลีเหรอ
ใช่
เมื่อไหร่
มาที่เกาหลีคือสามีเนี่ยมาทำงาน
อันนี้ข้อมูลจาก Poetry of Bit นะขออนุญาตนะครับ
ค่ะเธอก็เลยลางานมาด้วยมากับสามีวันที่1มีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวพอเที่ยวครบ2สัปดาห์สามีเนี่ยต้องเดินทางกลับก่อนเพื่อไปทำงาน
อืม อืม อืม
แต่ตัวเธอเนี่ยเธออยู่ต่อเธอจะทำหัตถการกับคลินิกแห่งหนึ่งและเดี๋ยวเธอจะไปญี่ปุ่นคนเดียวแล้วเธอถึงจะกลับอเมริกา
แล้วที่น่าสนใจมากข้อมูลจาก Poetry of Bit ก็คือว่าเธอหาข้อมูลก่อนนะ
ใช่
ไม่ได้แปลว่ามาฉีดเลยนะ
เกี่ยวกับหัตถการความงามผลิตภัณฑ์คลินิกและแพทย์จนอันนี้แหละเชื่อถือได้แล้วปลอดภัยสูงแล้ว
อืม
ก็เลยเลือกฉีด skin booster ตัวที่บอกไปเนี่ยค่ะที่เธอบอกแล้วก็มันก็ผสมสารตัวอื่นด้วยเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนลดเลือนริ้วรอยทำให้อิ่มฟูฉ่ำวาว
อืม ครับ อืม อืม
หัตถการนี้เป็นที่นิยมมากในเกาหลีแล้วก็มักจะโฆษณากันว่ามีความเสี่ยงต่ำเพราะว่ามันไม่ใช่ฟิลเลอร์มันไม่ใช่อะไรที่จะใส่เข้าไปในร่างกายแล้วมันทำให้แบบมีก้อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ปรากฏว่าหมออันนี้เธอบอกนะฟังจากคำบอกเล่าของเธอ
อืม
ฉีดใกล้ๆตาข้างซ้ายฉีดปุ๊บนี่คือ immediately เลยก็คือทันทีทันใดตาข้างซ้ายคือดับวูบไปเลยอะค่ะ
ทันทีทันใด คือหมายถึงดำเลย
คือมองไม่เห็นน่ะเธอก็เลยบอกหมอ3รอบแต่หมอบอกว่าเอ้ยมันเป็นผลชั่วคราวจากยาชาแล้วหมอก็ยืนยันกับเธอซ้ำๆอย่างนั้นจนเธอเชื่อใจหมอคลินิกก็พาเธอไปพักในห้องประมาณสักชั่วโมงกว่าไม่ได้ดำเนินการอย่างอื่นนะคะแล้วก็ส่งกลับบ้านแนะนำให้เธอนอนพักเดี๋ยวก็หาย
อืม
ปรากฏเช้าวันต่อมาเธอคาดหวังว่าเธอตื่นขึ้นมาเนี่ยตาของเธอจะเห็นดังเดิมปรากฏ
ตาซ้าย
ตาข้างซ้ายก็ยังมองไม่เห็นค่ะ
แล้ว
เธอก็เลยรีบไปแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปรากฏวันนั้นเป็นวันที่หมอเกาหลีเขานัดหยุดงานประท้วงกันพอดีอะค่ะ
อืม
ถ้าจะรับเคสได้ก็คือต้องฉุกเฉินคือต้องผ่าตัดเอาตาออกเท่านั้นน่ะ
อืม
เธอก็เลยทำยังไงดีก็ทิ้งไปอีกวันหนึ่งผ่านไปเกือบ48ชั่วโมงไปได้พบจักษุแพทย์หมอก็เลยบอกว่ามันเกิดจาก skin booster คือสารที่ฉีดเข้าไปมันไปอุดตันหลอดเลือดที่จอประสาทตา
อุดตันหลอดเลือดที่จอประสาทตา
คือจอประสาทตามันจะต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยงใช่ไหมคะทีนี้พอเราฉีดสารนี้เข้าไปปุ๊บมันไปอุดตันอยู่ในเส้นเลือดเลือดมันก็เลยไม่ไปเลี้ยงจอประสาทตา
ก็แปลว่าตาเราดวงตาเราเนี่ย มันมี
เส้นเลือดไปเลี้ยง
มันต้องมีเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงไอ้ตัวนี้มันไปโดนเส้นเลือดนั้นแล้วไปอุดตัน
ค่ะ มันก็เลยทำให้
ทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงไม่ได้
เลือดไปเลี้ยงไม่ได้แล้วเซลล์มันก็เลยขาดเลือดแล้วเซลล์มันก็เลยตายค่ะ
อืม อืม
ทำให้ตาซ้ายเนี่ยสูญเสียการมองเห็นอย่างรุนแรง
อืมแล้ว
แล้วมันเป็นการสูญเสียแบบถาวร เธอตกใจมากแล้วเธอตระเวนไปโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ย6แห่ง
อืม
ทุกแห่งก็ยืนยันว่าเอากลับไม่ได้แล้วคือต้องเสียตาไปแบบถาวรมีคุณหมอจักษุแพทย์บอกจริงๆภาวะแบบที่เธอเป็นนะคะ
อืม
มันสามารถฟื้นฟูความเสียหายได้ถ้าได้รับการรักษาภายใน2ชั่วโมง
แปลว่าคลินิกแห่งนี้นี่เองที่ทำหัตถการที่เกาหลี
ใช่
ปล่อยนอนใจ ถ้าตอนนั้นรู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วรีบพาไปภายใน2 ชั่วโมงทัน
แล้วฉีดยาละลายลิ่มเลือดหรือว่านวดลูกตาเพื่อขยับก้อนอุดตันให้มันไม่ไปอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตาค่ะ
ทำภายใน2 ชั่วโมง
ใช่ออกซิเจน
คือฉีดยาละลายลิ่มเลือดหรือ
ค่ะ
นวดลูกตาเพื่อขยับก้อนอุดตันและให้ออกซิเจนเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดหรือใช้เลเซอร์
หรือ เลเซอร์หรือทำอะไรอื่นใดเพื่อคลายความอุดตันตรงนั้นให้เลือดมันเข้าไปเลี้ยงได้เหมือนเดิมอ่ะ
สุดท้ายยังไง
แต่ปรากฏว่าแพทย์ที่ทำหัตถการฉีด skin booster อันนี้ให้เธอไม่ได้ดำเนินการใดๆ
อืม
สุดท้ายเธอก็เลยสูญเสียโอกาสทอง2ชั่วโมงนั้นไป
ท่านผู้ชม
เธอบอกเธอทั้งโกรธเธอทั้งเสียใจแล้วค่ารักษาพยาบาลก็แพงมากนะคะไหนจะค่าธรรมเนียมทางกฎหมาย
อืม
ไหนจะต้องเจอกับระบบสาธารณสุขซึ่งมันจะซับซ้อนสำหรับเราที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะแล้วก็ศัพท์ที่เธอไม่เข้าใจอีกมากมายเพราะเธอโตในอเมริกาแล้วก็ต้องอยู่กับการใช้ดวงตาได้แค่ข้างเดียวอะค่ะ
อืม ประเด็นมันต้องย้อนกลับไปหลังจากที่อาการมันเกิดขึ้นฉับพลันเลย immediately ถูกไหม
ก็เธอบอกว่าเธอบอกหมอแล้วว่าหมอบอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาชา
แล้วหมอยืนยันซ้ำๆด้วย
เธอก็เลยเชื่อใจแล้ว
แล้วอุตส่าห์พาเธอไปพักในห้องเพื่อสงบสติอารมณ์นานกว่า1 ชั่วโมง
ไม่ดำเนินการอย่างอื่นเลยสุดท้ายส่งเธอกลับบ้านแล้วแนะนำว่าให้เธอนอนพักเดี๋ยวก็หาย
แล้ว นี่ไง เรื่องนี้ข้อที่หนึ่ง เกี่ยวกับกรณีใครจะฉีดอะไรเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชม บางทีมันมีความเสี่ยง มาก สอง อันนิยมกันนักใช่ไหม เกาหลีเนี่ย ฮะ ผู้เชี่ยวชาญเบอร์หนึ่ง ที่นิยมกันไปเนี่ยท่านผู้ชม ถูกไหมน้อง
ค่ะ คือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เวลาไปเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะก็มักจะแวะทำอะไรกับหน้าสักนิดนึง
แต่นี่มันเกิดขึ้นที่เกาหลี
ค่ะ
และโดยหมอเกาหลี
ใช่ค่ะ
หมอหัตถกรรมเนี่ยหัตถการเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์โดยแท้เลย แล้วก็อย่าไปคิดว่าเอ๊ะวันดีคืนดีเราไม่ได้ไปทำหรอกไอ้นี่น้องไบร์ทยืนยันกับพี่ใช้มันเป็นเรื่องแทบจะปกติ
ใช่ค่ะสำหรับยุคปัจจุบันนะคะ
น่ากลัวมาก
น่าเห็นใจมาก
ตาบอดอ่ะ
ๆถาวร น่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ
โอ้โห อ่ะ ไหนฟังเธออีกทีหนึ่งที่คลิปนี้เป็นไวรัลอย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชม ครอบครัวเธออเมริกาเปิดรับบริจาคเลยเพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้คดี นี่ฮะท่านผู้ชม
I feel like talking about this makes it real, so I didn't want to do this, but I permanently lost my vision in my left eye after a skin treatment in Korea. I didn't get surgery, I didn't get filler, I got what I thought was a very harmless skin booster, a collagen stimulant called Juvelook Volume. And when the injector injected near my left side, I just couldn't see immediately. And I vocalized this many times. The thing is, the injector was a doctor I really trusted, so I wanted to trust them. They kept reassuring me that it was a side effect from local anesthesia. The next day, it felt the same. I went to the ER, but because I went in and got injected on a Friday, I just couldn't be seen. They were like, literally, if you need to remove your eye, we can see you, but for everything else, we can't. I ended up going to different ophthalmologists, and they later would confirm that I had blockages in the branch arteries of my eye. And these branch arteries feed oxygen to the retina. So there are parts of my retina that are now dead. For example, if I look at my husband, I can't see his face. It's like erased. It's not blurry. It's dead pixels on a screen. I can see the top of his hair and slightly above him, but anything I focus on, whenever I move my eye, it's like completely erased. And it has been so traumatic. <laughs> It's been a nightmare because, as you know, I'm a designer and I'm a ceramic artist, and my livelihood is based off of what I see. I don't know how, like, I'm not sure, like, what this new reality will look like. I arrived in Korea March 1st, and we're halfway through April, and I'm still here. I really want to go home, but for the past month we've been trying all these experimental treatments, holding on to a shred of hope that something would work, but nothing has worked because we missed that crucial golden hour. So I just want people to be aware that things like this could happen. I thank you for watching all the way through, and I'm just hoping that this never happens to you or your loved one.
คือมันฉีดตำแหน่งไหนบอกไหม
เขาบอกว่าใกล้ๆกับตาข้างซ้าย
แต่มันเป็นเรื่องปกติที่ฉีดกันได้ใช่ไหม สกินอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
แต่ว่าถ้าคุณหมอเคนจิคุณหมอศิวดลที่ออกมาให้ความรู้ค่ะบอกว่ารอบๆดวงตาเนี่ยมันจะเป็นจุดต้องห้าม
อ่ะ ท่านผู้ชม มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานระมัดระวังจริงๆ ข่าวอย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์ ไม่ต้องทะเลาะกันด้วย ถูกไหม ใกล้ตัวมากๆนะเป็นความรู้อ่ะ